พอเราเสนอความคิดเราไปบางทีด้านตรงข้ามก็อาจจะมาโจมตีได้อะไรเงี้ยก็น้อยใจนะเพราะว่าอย่างหลายๆคนเวลามีดราม่า เคสใกล้กันมากๆทำไมเขาดูแบบทุกคนให้กำลังใจเขาเข้าใจเขาแต่กลายเป็นเราปุ๊บเกิดคำถามขึ้นมาตลอดเลย ก็มีหลายๆเรื่องเพราะว่าต้องยอมรับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ อาจจะพูดประเด็นที่ sensitive บ่อย ทุกครั้งที่พอมันเป็นเรื่อง sensitive อะ ความคิดอาจจะมองได้หลายมุมอยู่แล้วครับผมก็เลย ก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละเรื่องที่พูดออกมาความคิดไปทางด้านไหนเยอะแต่พอเราเสนอความคิดเราไปบางทีด้านตรงข้ามก็อาจจะมาโจมตีได้อะไรเงี้ยก็น้อยใจนะเพราะว่าอย่างหลายๆคนเวลามีดราม่า เคสใกล้กันมากๆทำไมเขาดูแบบทุกคนให้กำลังใจเขาเข้าใจเขาแต่กลายเป็นเราปุ๊บเกิดคำถามขึ้นมาตลอดเลยอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราพูดไปเราก็ มีประเด็นที่อยากทำให้สังคมหรือว่าโลกของเรามันดีมากขึ้นดีมากขึ้นแต่กลายเป็นว่าเอ้าเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเยอะซะส่วนใหญ่ก็ต้องตั้งรับดีๆบางครั้งคิดว่าตั้งรับดีแล้วก็ยังเจอ <laughs> ก็ยังดราม่าเหมือนกัน ต้องบอกว่าเวลาเจอ bad comment นะไม่ค่อยเก็บมาคิดเท่าไหร่ คือเวลาเจอคอมเมนต์ไม่ดีครับเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะต้องมีอะไรต้องแก้ไขหรือเปล่านะอะไรยังไงแต่ก็จะไม่ได้จำมาว่า dialogue เขาเป็นยังไงหรือว่าเขาว่าอะไรเราเหมือนแบบเห็นแล้วทิ้งเห็นแล้วทิ้งเห็นแล้วทิ้งแต่ว่าก็จะแค่เก็บความรู้สึกไว้ว่ามันมีความไม่พอใจเรื่องนี้ล่ะ มันมีแบบพอเราตอบแบบนี้ไปเกิดคำถามหรือว่า bad comment หรือว่าความ aggressive อะไรขึ้นมาจากอันนี้เพราะอะไรอะไรยังไงบ้างก็จะเก็บไว้ว่าแบบ ต่อไปต้องทำยังไงกับเรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ บ่อย แต่ว่าสุดท้ายก็ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดกับใครหลายๆคนเหมือนกันไม่ใช่เราคนเดียวหรอกดาราพี่ๆศิลปินน้องๆเขาก็เจอเรื่องแบบนี้กันเหมือนกัน บางเห็นหลายๆหลายๆเคส เขาก็เจอกับเรื่องที่ รู้สึกความรู้สึกเราอ่ะก็ไม่สมควรจะเจอเลยนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยมันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาได้ยังไงก็รู้สึกว่า อยากเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกัน Make sense ครับ คิดว่า make sense แล้วก็เขาไม่ผิดนะที่เขาจะคิดแบบนั้นแต่ว่า ก็ใจเขาใจเรา เขาไม่ผิดที่คิดแบบนั้นผมก็ไม่ผิดเหมือนกันที่ผมจะไป เล่นกับนักแสดงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะผมรู้สึกว่าสุดท้ายเรามาในฐานะของนักแสดงแล้วการเป็นนักแสดงอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเราอะได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอื่นที่ไม่ใช่ใช้ชีวิตเราเอง ได้ไปเจอคู่คนอื่นได้ไปลองศึกษาชีวิตของคนอื่นซึ่งมันน่าสนใจมากๆแล้วเราจะปิดกั้นตัวเองแบบนั้นทำไม เราจะต้องเล่นคู่คนเดียวตลอดไปหรอมันไม่ใช่บทบาทมีหลากหลายบทบาท cast มีความเหมาะสม cast ที่เล่นคู่กับเรามันจะไปตรงกับคนที่คุณอยากให้เล่นน่ะทุกอันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่า อย่างที่บอกไปเขาไม่ผิดที่เขาจะรู้สึกไม่ดีและเรานักแสดงทุกคนก็ไม่ผิดเหมือนกันที่จะเล่นกับคนอื่นในฐานะนักแสดงเปิดกว้างมากเรื่องเพศผมรู้สึกว่า อย่างในฮอลลีวูดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็สามารถเล่นอีกเพศหนึ่งก็ได้อะไรยังไงก็ได้ของไทยก็รู้สึกว่ามันกำลังจะไปในทิศทางนั้นเหมือนกัน ก็คิดว่าในอนาคตมันจะดีขึ้นมากๆอยากเล่นแนวแบบ เป็น villain เลยครับเป็นแบบเป็นตัวร้ายที่เป็น main character ที่เราจะได้ นำเสนอ ทัศนคติหรือมุมมองของเขาต่อสิ่งเหล่านี้ อย่างแรกคือเราจะเข้าใจคนเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น แล้วเราจะได้เห็นว่าความที่มันไม่ต้องควรทำแบบนี้ มันมีอะไรบ้างการที่เขาเลือกตัดสินใจแล้วทำให้เรื่องมันแย่ลงอ่ะพอเราดูสิ่งเหล่านี้ในชีวิตเราอ่ะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ จะไม่ต้องแย่ตามเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกันครับมีในบางส่วนที่ดำเนินคดีไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าอันไหนที่ เข้าข่ายว่าจะผิดกฎหมายจริงๆเราก็จะสามารถฟ้องได้ โหเยอะมากๆแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆครับผมรู้สึกว่า เราไม่สามารถแคร์คนทั้งโลกได้ เอาจริงๆนะคนทั่วๆไปอะแคร์คนรักแคร์แฟนแคร์ครอบครัวก็เหนื่อยแล้วนะ แล้วแฟนคลับมาเป็นหูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนมาบุ้ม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 ต่างคนต่างความคิดมาเราแคร์ทุกคนไม่ได้ อย่างมากผมรู้สึกว่าเราแคร์เฉพาะคนที่รักเรา คนที่พร้อมจะเข้าใจเราถึงแม้เขายังไม่เข้าใจตอนเนี้ยแต่เขา ไม่มีอคติและเขาพร้อมที่จะเข้าใจเราไม่ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหนเราทำถูกเราทำผิดพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็คอยปรับกันไปเรื่อยๆคอยเตือนเวลาที่ผิดคอยชื่นชมเวลาที่ถูกแค่นี้ก็โห happy แล้ว เป็นห่วงมากๆครับแล้วก็น่ารักมากๆคอย support ตลอดก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีครอบครัวคอยแบบ คอยดูแลคอย take care แล้วก็คอยอยู่ข้างๆใช่ก็มีแซวๆบ้างแหมไปทำอะไรไว้อีกล่ะออกข่าวเต็มเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมแบบไม่ได้เครียด
เขาก็ชิวๆชิวๆครับป๊าป๊าจะชิวๆมาม่าก็จะมีเครียดบ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็น Burnout Syndrome ครับมีครั้งหนึ่งเคยคิดว่าตัวเองเข้าข่ายซึมเศร้า เลยลองไปหาจิตแพทย์แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นแบบเป็นภาวะเครียดเฉยๆแล้วก็แต่ ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็น Burnout Syndrome ก็คือหมดไฟในการทำงานเหมือนแบบ ทำงานแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยครับทั้งที่งานบันเทิงตรงนี้มันเป็นงานศิลปะ ที่เราต้องมีอารมณ์ร่วม happy ดีใจเวลาได้รางวัลภูมิใจเวลาที่ผ่านพ้นงานที่ใหญ่ๆปุ๊บควรจะดีใจเลยไม่รู้สึกอะไรเลยครับพี่ ได้รางวัลแล้วแบบทำไมข้างในมันโล่งขนาดนี้ ไปคอนเสิร์ตใหญ่ๆปุ๊บทำไมเราไม่รู้สึกอะไรเลยที่เราได้มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแย่ละ มันเกิดอะไรขึ้นมันไม่มี inspiration ในการทำงานเลยมันไม่มี creativity ในการทำงานเลยไม่มีไอเดียอะไรออกมาเลยรู้สึกว่าทำงานไปวันๆจบๆอยากมาทำงานพอมาทำงานปุ๊บอยากกลับบ้านอยากทำให้เสร็จแล้วกลับบ้านพอกลับบ้านพอทำให้ดีที่สุดกลับบ้านทำให้ดีที่สุดกลับบ้าน ก็เลยแย่แล้ว แล้วงานเรามันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเราไม่มีใจขนาดนี้ก็เลยไปปรึกษาแพทย์ครับ เขาก็บอกว่าคนเป็น burnout อ่ะ ดีสุดนะคือพัก แต่ด้วย schedule ของเราที่ถูกวางไปแล้วมันพักก็ไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการที่ ย้ายสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็ทำให้เราสามารถ create งานได้แล้วก็จัดเวลาพัก ไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้เนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงเมษาที่เบรกไปพักเหมือนกันก็ถ่ายละครเสร็จ2เรื่องก็จะเบรกไปพักแล้วก็ไปล้างตัวละครแล้วก็ทำ character มาถ่ายเรื่องต่อไปครับผมก็พอไปย้อนดูก็เป็นมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน เป็นมาเป็นปีแล้วแล้วเพิ่งมา
รู้สึกว่ามันจะต้อง
ได้รู้สึกว่าต้องไปรักษาหรือว่าต้องแบบต้องเปลี่ยนวิธีการคิดต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนวิธีการทำงาน เพราะว่าร่างกายไม่ไหวแล้วคุณหมอเขาก็บอกเลยว่าเขาก็เปรียบเทียบครับเหมือนเทียน บอกว่า สมมติว่าแบบ เรากับอีกคนนึง แบบว่าจุดเทียนปกติก็เหมือนแบบทำไปเรื่อยๆแต่เราแบบไฟจุดแรงมากเลยวูบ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 ไส้เทียนหมดเร็ว แทนที่จะอยู่ได้นานปุ๊บก็ เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปโอ้ไม่เกินปีนึงหรอกเดี๋ยวก็คงเลิกทำงานในวงการไปหาอย่างอื่นที่เราชอบทำอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ยังชอบงานในวงการอยู่ เราชอบที่ได้อยู่กับแฟนๆ ก็เลยต้องปรับวิธีการคิดต้องปรับวิธีการทำงานใหม่ของผมยังไม่ถึงขั้นต้องทานยาครับ เพราะว่าผมอะ ก็คือพอเป็นนักแสดงก็ยังสามารถที่จะ มีสติกับอารมณ์ตัวเองได้อยู่ พอเป็นอะไรปุ๊บก็จะรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรยังไงบ้าง แต่พอมันมีเรื่องหนักมากๆบางทีก็อาจจะจัดการไม่ได้ต้องพบแพทย์ แต่ว่าอย่างเคสเนี้ยพอเราได้วันหยุดปุ๊บเราเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนคนดูแลอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ เราสามารถเลือกงานได้ว่างานไหนเราชอบจริงๆนะไปทำสิ่งไหนเราอยากพูดพูดสิ่งไหนไม่อยากพูดก็ดูว่าพูดได้ไม่ได้อะไรยังไงบ้างหรือว่าอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรบ้างสามารถเลือกได้ที่ผ่านมามันถูกลงตารางแล้วทำอย่างเดียว
อืม
7 วันทั้งปีอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้พักเลยอะไรเงี้ยครับ พอได้เปลี่ยนปุ๊บก็ดีมากขึ้นแล้วก็มีเวลาไปออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นมีเวลาได้อยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้น มันทำให้เราสามารถตกตะกอนได้แล้วก็ได้คอย realize คอย recheck ตลอดว่าสภาพจิตใจตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างมีมุมมองต่องานเหล่านี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆที่คอย support ขอบคุณที่คอยให้ความรัก แล้วก็ บอกเสมอ ว่า ต่อไปมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมขอบอกตอนนี้เลยว่า ต่อไปนี้มันจะง่ายขึ้น หลังจากนี้ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเพราะว่า มันเข้าที่แล้วครับทุกคน แล้วก็จะได้เห็น ผมในเวอร์ชั่นที่แบบเต็มที่กับการทำงานแบบจริงๆ แล้วก็ เราก็จะได้มีเวลาได้อยู่ด้วยกันเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ดีใจมากๆรอติดตามกันนะครับ เรื่องนี้ก่อนเลย <laughs> Love Me Again ครับผมทางช่องวิวทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มนะครับตอนแรก 23 มีนาคมนี้ครับผมแล้วก็มีรักร้ายช่องวัน 31 ตอนแรก 20 มีนาคมนี้จันทร์อังคารครับผมช่องวัน 31 แล้วก็จะมีช่อง 7 น่าจะช่วงกลางปี 1 เรื่องครับแล้วก็มีซีรีส์เกาหลี Love is Like a Cat ก็น่าจะช่วงกลางปี 1 เรื่อง แล้วก็ จะมีซีรีส์หลากหลายมากๆในปีนี้ที่ผมจะได้ถ่ายทำแล้วก็จะเป็นบทบาทที่หลากหลายด้วยคิดว่าทุกคนน่าจะชอบมากๆแล้วก็จะมีงานเพลงจะเริ่มกลับมาทำอัลบั้มที่2น่าจะช่วงกลางปีนี้เหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ